สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ห้องเรียนภาษาไทยคุณครูนิดา เรายังอยู่กันในบทที่สี่นะคะ เรื่องไก่แจ้แซ่เสียง วันนี้เสนอตอนคำศัพท์น่ารู้ จะมีคำว่าอะไรบ้างไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ กะมล หมายถึง ใจ บรรเลง หมายถึง ทำเพลงด้วยเครื่องดนตรี หมาก หมายถึง ชื่อไม้ยืนต้น ผลใช้เคี้ยวร่วมกันกับใบพลูและปูนแดง ดอกสีขาวนวล เรียกสีอย่างสีของดอกต้นหมากว่า สีดอกหมาก นกกระจอก หมายถึงชื่อนกขนาดเล็ก พบได้ทั่วไป ขนสีน้ำตาล ร้องเสียงดังจ๊อกจ๊อก ประดู่ หมายถึง ชื่อไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ มีหลายชนิด ดอกเป็นช่อสวยงาม เนื้อไม้มีสีน้ำตาล เรียกสีอย่างเนื้อไม้ของต้นประดู่ว่า สีประดู่ กระ หมายถึงชื่อเต่าทะเลชนิดหนึ่ง มักเรียกว่า เต่ากระ กระดองสีน้ำตาลปนเหลือง เรียกสีอย่างกระดองของเต่ากระว่า สีกระ วังเวง หมายถึง บรรยากาศที่สงบเยือกเย็น ทำให้เกิดความรู้สึกอ้างว้าง ว้าเหว่ และเปล่าเปลี่ยวใจ ค่ะ ก็มาถึงกิจกรรมของวันนี้แล้วนะคะ กิจกรรมของวันนี้ให้เด็กๆนำคำศัพท์ที่ได้เรียนในวันนี้มาแต่งประโยคให้ได้ใจความที่สมบูรณ์ถูกต้อง เช่น บรรเลง นักดนตรีบรรเลงเพลงได้ไพเราะมาก เสร็จแล้วอย่าลืมส่งกลับมาให้คุณครูนิดาดูนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูนิดาต้องลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ